ก็กราบสวัสดีชาวมายเม็ดข้าวโพดทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วสำหรับ รายการ PixArk นะจ๊ะ ซีรีส์ PixArk นั่นแหละ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบสอง เนาะ อี พี ที่แล้วเราก็ได้ทำการไปลุยทะเลกันนะครับ ไปลุยทะเลมาแล้วก็ยึดครองทะเลเป็นว่าเล่นเลยก็ได้ได้ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ เรา เราติดปัญหาปัญหาหนึ่งที่ ปัญหานี้คือทุกคนต้องมีนะครับ นะครับ เพราะว่า ในการที่จะคราฟปืนที่ใหญ่ขึ้น พวก อ่า อะไรอะ พวกของที่มัน มันใหญ่ มัน มันใช้เหล็ก มันใช้โพลิเมอร์ ใช้ไอ้พวก electric เนี้ย นะครับ มันต้องผ่านเครื่องเครื่องหนึ่งคือ fabricator นะครับ fabricator หรือเปล่านะครับ ซึ่งเครื่องนั้นน่ะ มันสามารถ ที่จะใช้ไฟฟ้าได้ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคือแก๊สโซลีน ซึ่งแก๊สโซลีนของเรานี่ก็ต้องบอกคำเดียวว่าแก๊สโซลีนใน Ark Survival กับแก๊สโซลีน PixArk นี่ไม่เหมือนกันนะ สำหรับ Ark Survival เนี่ย แก๊สโซลีนเนี่ยจะได้มาจากการเอา น้ำมันนะครับ oil เนี่ย ที่อยู่ในทะเล นะครับไปสามารถไปขุดได้ พอขุดไปปุ๊บเอาไปเผา เผาพร้อมกับ หนัง ไฮอ่ะหนังอ่ะเออ พอเผาปุ๊บก็จะได้แก๊สโซลีนเลยนะครับ พอได้แก๊สโซลีนก็สามารถไปนี่ได้ แต่แตกต่างจาก PixArk PixArk นั้นผมไปศึกษาข้อมูลมาเนี่ย PixArk ต้องเอาเครื่อง ปิโตรเลียมนะครับ ก็คือเครื่องนี้ petroleum pump กับ petroleum tower นะครับ ไปหา หาอีกนะครับ หา จุดจุดที่เขาเรียกว่า น้ำมัน อยู่ใต้ถ้ำนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องบอกนะใต้ถ้ำไหน ก็ถ้ำนี่แหละครับ ก็เดี๋ยว เราจะเอานก อาเจนทวิตปิดตัวโทษ ไปเหมือนเดิมครับ มาเป็นภูมิคุ้มกันเรานะครับ ไปหาจุดจุดที่เขาเรียกว่าออยนะครับ น้ำมันเด็ก โอ้ยสองที่พอนะครับ ได้เงินเนื้อเยอะด้วยประเด็น ไม่รู้ว่า ถ้าใต้น้ำแข็งเนี่ย อันนี้หรือเปล่า อันนี้ oil หรือว่าอะไร เอาไว้ที่เจ็ดแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวติดไว้ อ่า น่าจะน้ำมันนะนี่ ติดไว้นี่หนึ่ง อันนี้ตัวหนึ่ง อะไรอีก โอ้ น่าจะน้ำมันแล้วล่ะครับ หนืดมาก นะแล้วก็ที่ผมไปศึกษาดูนี่ก็คือเอา petroleum ปั๊มมาก่อนเนาะ ปั๊มปุ๊บ ยังไงต่อ ทำไมถึงวางไม่ได้ แล้วผมต้องวางตรงไหนต้องมี foundation นะ อึ๊บ ดูดไหม ดูดแหละ อืม ดูด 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 โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการ วาง Petroleum Power Tower โอ้ ต้อง on floor ด้วยนะครับ จัดไปครับ Foundation สัก ยี่สิบ จัดให้เลยแบบงามๆนะครับ ก็คงไม่ไกลมากเนาะ เดี๋ยวเราลองต่อดูนะครับ ต่อมา เข้าท่อไหนเอ่ย ท่ออยู่ไหน ท่อ ท่ออยู่นี่ เล็งกัน เล็งกัน สักประมาณตรงนี้ โอเค แล้วก็ต่อตรงมา ฮึบ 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 โอเคครับ ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิโตรเลียมตัวนี้เป็น สองร้อย และต้องการเป็น Barrel of Oil นะครับ Barrel of Oil ก็ Petroleum Barrel ก็ ไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไร ใช้ copper เลยเหรอ ต้อง craft ที่ไหนครับ อ๋อ โอเค เราต้อง craft ที่ workbench เนาะ Copper Ingot เราก็มี แปดสิบ craft แม่งเลย แปดสิบ นะครับ ก็ถ้าเราได้อุปกรณ์ชิ้นส่วน พวก เอ่อ Rocket Launcher พวก Shotgun พวก เอ่อ Assault Rifle อย่างเงี้ย คงคิดว่าเราน่าจะกลับไปเยือนน้ำแข็งเหมือนเดิมดีกว่านะครับ แต่ไอ้ที่ผมจำได้นี่คือมันมีตัวเวลแสนนี่แหละ เอ้ยไม่ใช่ตัวเวลแสน ตัวเลือดหนึ่งแสน ซึ่งมันถามว่ามันยิงยากนะ ถ้ายิงนัดหนึ่งตีไปสักห้าร้อยเลือดมันห้าแสน ยิงไปประมาณพันนัดอะคงพันนัดอะอืม คงจะเป็นอย่างนั้น ก็คงจะต้องพกไปเยอะๆเลยนะครับ ในการจะจัดการนะครับ เอา dinosaur เข้าไป โอ้ย จะเอาตัวอะไรไปเข้าไปได้อะ ตัวเล็กๆ ถ้าตัวเล็กๆที่ผมนึกๆนะตอนนี้นะ ก็มีแต่เนี่ย เคฟไฮยีน่า เคฟไฮยีน่าก็ใช้ได้นะ ก็เราก็จะเอาไปพวกพวกเลือดไปอย่างเดียวเนี่ย สองหมื่นเนี้ยสองหมื่นนอกนั้นก็พวกดามง damage อะไรอย่างงี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็น อ่ะ อันนี้ได้ไหม บิ๊กฟุตได้ไหม บิ๊กฟุตก็ได้นะ ทำเล่นไป สามหมื่นไหวๆเลยนะ ไม่รวม damage แล้วก็พวก อ่า หมาป่า พวกหมีน่าจะได้ ถ้าเอาไปด้วยเนาะ อืม หมาป่า direwolf ไปนะ มันน่าจะช่วยเยอะแหละ แต่เราต้องดู damage มันด้วยแหละ เราจะปล่อยแค่ตัวที่แบบ เราคิดว่าน่าจะจับง่าย ปล่อยไปดูว่ามัน damage มันเท่าไหร่ ถ้า damage มันแรงไปก็คงคิดว่า น่าจะไม่ น่าจะ น่าจะเสียสละเลย เอาตัวนั้นเป็นตัวเสียสละเลยแหละ เพื่อแรก ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ มันจะคุ้มไหมเนาะ ผมว่ากระสุนเป็นร้อยแน่นอนนะ กระสุนเป็นร้อย อยากได้กลับมาแบบดีๆเลยอะ ให้มันคุ้มไปเลยอะไรเงี้ย อ่ะตอนนี้เราได้มาครับ เป็นบาเรลนะครับ เป็นถังเก็บ petroleum เนาะ ก็เอาถังเก็บ petroleum มา ใส่ไว้ ในนี้ครับ มันก็จะ craft ให้เลยนะ อัตโนมัติ นะครับ มันเสีย petroleum ไหม ไม่เสียครับ เพราะว่าดูดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ ข้างบนก็ น่าจะมีลมหนาวนะ คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับ วัยรุ่นสร้างตัวนะครับ petroleum ทำการจะไป ทำการพวก gasoline นะ เพื่อไปเปิดเครื่อง Fabricator นะครับ เพื่อ craft ของที่เราจะไปลุยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่ามัน craft ยากหรือเปล่า ถ้า craft ยากเราก็จะเปลี่ยน ภารกิจ ต้นคลิปเลยนะครับ แต่ถ้า craft ง่ายเราก็จะเอาภารกิจตามที่ ผมพูดไปนะครับ ก็คือไปลุยวังน้ำแข็งให้มันจบทุก stage สำหรับใครที่ สำหรับใครที่ จากติดตามซีรีส์นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องพวกเราด้วยครับ ก็ พยายามจะ เอาซีรีส์นี้ไป ถึง อี พี ที่ร้อยไม่ใช่ไม่น่าได้นะครับ อี พี ที่ ผมว่าสามสิบก็น่าจะ น่าจะตันแล้วนะสำหรับผมนะ คิดว่า อี พี ที่สามสิบก็น่าจะตันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ